สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูพะโล้เอ็นหมูนะครับ เอ็นหมูนุ่มๆเปื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่เป็นไข่ไก่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นเอ็นหมูนะครับ ก็ได้ราคามาเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ซื้อมา1แพ็คนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยไข่ต้มครับ วันนี้ผมก็ต้มไข่อยู่ที่10ฟองนะครับตามด้วยผงพะโล้ครับ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องพะโล้ที่มันมีเป็นชุดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นผงพะโล้ที่ สำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ตามด้วยข่านะครับ ข่าผมก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยสามเกลอครับ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ ก็ตำให้ละเอียดครับ ตามด้วยผักชี ผักชีผมก็หั่นซอยเพื่อเอาไว้โรยหน้า ตอนที่เราต้มพะโล้เสร็จนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ อันนี้เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ติดแก๊ส ใช้ระดับไฟอ่อนนะครับ ใช้ระดับไฟอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนน้ำตาลของเรานะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆในระดับไฟอ่อนเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูไปทีละนิดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเคี่ยวไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทัพพีที่อยู่ในมือเรานะครับ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะเคี่ยวไปจน น้ำตาลของเรานะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่เป็นสามเกลอตามลงไปเลยนะครับ เราจะผัดสามเกลอในน้ำตาลที่เราเคี่ยวนะครับ ก็เหมือนเราผัดสามเกลอในน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องระวังด้วยนะครับ เพื่อนๆ ค่อยๆคนค่อยๆเช็คดูนะครับ อย่าให้มันไหม้นะครับ เพื่อนๆในขั้นตอนนี้เราก็เตรียมน้ำไว้ข้างๆเลยนะครับ เมื่อสามเกลอของเราได้ที่แล้วก็เทน้ำลงไปเพื่อหยุดการไหม้ของ สามเกลอที่เราผัดในน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปได้เลย เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้วก็คนๆให้น้ำตาลมาละลาย นิดนึงนะครับ ที่ขอบ หม้อของเราจะได้ไม่ไหม้นะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำลงไปอีกนะครับ เพื่อนๆ เราก็เร่งระดับไฟขึ้นได้เลยนะครับ เราก็จะใช้ระดับไฟแรงไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็คนให้น้ำตาลละลายด้วยนะครับ เมื่อน้ำของเราเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ ก็ใส่เอ็นหมูลงไปได้เลยครับ ตามด้วยไข่ไก่ จากนั้นเราจะรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ น้ำก็เริ่มเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปก็จะเป็นผงพะโล้ครับ ก็ใส่อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่เกลืออีกสัก1ช้อนชานะครับเพื่อนๆ ตามด้วยข่าครับ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปนะครับ จากนั้นเราจะปรับระดับไฟลงให้เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ แล้วก็นำฝามาปิดไว้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ สัก 5 นาทีเดี๋ยวผมจะเดินกลับมาเช็คดูก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของหมูมันก็จะคายฟองออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาตักออกด้วยนะครับ นี่ครับ ตักออกให้เกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวพอเราตักออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำฝามาปิดไว้เหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปด้วยระดับไฟอ่อนเหมือนเดิม ทิ้งไว้สักประมาณ 40-1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ 40-60 นาทีเลย เพราะว่าเราจะให้ไข่มันรัดตัวนะครับ แล้วก็หมูของเราก็จะเปื่อยได้ที่ด้วยครับ ครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครับเพื่อนๆ มาเปิดดูได้เลยครับ นี่นะครับ เอ็นหมูของเราก็นุ่มได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ไข่ของเรานะครับรัดตัวได้ที่เลยครับ เพียงเท่านี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะโรยด้วยผักชีครับ นำผักชีที่เราหั่นซอยไว้ก็โรยไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพะโล้เอ็นหมูใส่ไข่ของเราในวันนี้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อความอร่อยก็ต้องรอนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ทำน้ำพริกน้ำปลาเพิ่มเข้าไปก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ น้ำพริกน้ำปลาก็จะมีพริกกระเทียมเพื่อที่จะตัดความหวานความเลี่ยนของไข่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบความเผ็ดก็สามารถนำน้ำพริกน้ำปลามากินเพิ่มได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ